อ้าว เออก็จะแปลกแปลกตามากๆนะครับ ก็คือวันนี้เราจะแอบ reaction กันนะ ก็เพราะว่า ใช่แล้วฝนมันตกน่าจะได้ยินเสียงแหละ ผมก็ ไม่มีอุปกรณ์ที่จะแบบตัดเสียงหรืออะไรซะด้วยนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้ฝนตกมาก ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย แต่ว่าในเมื่อเรามีอีเวนต์สำคัญที่ต้อง Reaction เอ็ม วี นะครับ ก็เลยผมก็เลยมาคนเดียวนะครับ เป็นแอบ Reaction เลยโดยที่รอแอดสามแอดสองและทุกคนไม่ได้จริงๆ ก็แน่นอนครับ QRRA เรามาเราก็ต้องแอบ Reaction กันนะ อ่ะก็สวัสดีอีกทีก็คือพวกเรา FanHubLampang นะครับ ผมแอดมินหนึ่งก็จากที่ เคยพูดไว้ว่า เอ่อเราจะติดตาม QRRA กันแน่นอนนะ คือสัญญากับน้องนิวกับไปย่าไว้ด้วยว่าถึงจะจบการศึกษาจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ไปแล้วแต่ก็จะติดตามต่อแน่นอนนะครับ รวมถึงน้องคนอื่นด้วยแน่นอนก็คือนิกกี้แล้วก็ฟอนแล้วก็ยังมีพี่ป๊อปเปอร์นะ เออ ยังไงก็ติดตาม QRRA แน่นอน ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอีเวนต์ใหญ่สำหรับผมเลย เพราะว่าวันที่ปล่อย เอ็ม วี วันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา Reaction เอ็ม วี เพลงไม่ง้อจะพอแล้วนะ นอกเหนือจากที่เขาปล่อย เอ็ม วี อ่ะ มันจะมี T-Pop Stage ด้วยนะ ก็มีเสียงเรียกร้องมาว่า ไหนๆแล้ว Reaction มันทั้งสองอย่างเลยดีไหม เออ ผมก็ได้สิแต่วันนี้ทำคนเดียวเลยนะ ก็จะนิดๆหน่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆ ก็ไหนๆมาละ ก่อนอื่นก็คือพูดถึงเพลงนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือเพลงไม่ง้อจะพอแล้วนะเนี่ยของ QRRA เนี่ย ถือว่าเป็นซิงเกิลที่ สาม ถ้าไม่นับเพลง cover ต่างๆนะครับ เป็น เพลงที่คราวนี้ใช้ชื่อภาษาไทย เออ พูดก่อนเลยก็คือผมรู้สึกว่า คือจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่แค่เราติดภาพว่าแบบว่า QRRA จะค่อนข้างแบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึง แล้วแบบเพลงที่เคยทำมา Miracle เงี้ย Happy We Day เงี้ย เออ แต่พอเพลงเนี้ยมาภาษาไทยเป็นไม่ง้อจะพอแล้วนะ เออ แต่ก็มีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ enough นะ ก็คือพอ มันก็แอบแบบไทยไทยเนาะ มันก็แอบแบบ T-pop T-pop นะแบบชื่อเพลงเงี้ย เออ ก็แอบนิดนึง แต่พอเริ่มดูได้ดู teaser นะครับ ดู teaser รวมถึง character วิดีโอด้วย ก็จะเห็นว่าแบบ น้องๆอ่ะ ก็ยัง keep ความเป็นแบบมี look เจ้าหญิง มี look ความสวย ความสง่า classy เอาไว้นะ ก็ยังไม่ทิ้งแนวของ QRRA ไปไหนนะครับ คราวนี้ก็เท่าที่เอ่อดูมานะ ดูมาก่อนหน้า ดูพวก teaser อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าเหมือนเขาเน้นเล่นความเป็นเป็นเรโทรไหมเป็นเป็นพีเรียดไหมเป็นเหมือนกับมีความเป็นละครย้อนยุคอะไรแบบนี้นะ อืม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือคือก็พยายามจะจะ take time ดูนะครับว่าไอ้ภาพ montage ต่างๆ ที่มันเข้ามาในใน teaser กับเอ่อ character วิดีโอเนี่ย เช่นแบบรูปเทียน รูปดอกไม้อะไรพวกนี้มันสื่ออะไรไหม ก็ยังจับไม่ค่อยได้เหมือนกันนะอืมมันจะมีอย่างทรงผมที่แบบรู้สึกว่าย้อนยุคก็จะเห็นชัดกับที่ฮอปเปอร์แล้วก็ที่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะให้มันมีความย้อนยุคแน่ๆเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใน เอ็ม วี จะเล่นเรื่องอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันรวมถึงว่ามันมีข้อสังเกตว่าดนตรีของเพลงเนี้ยเอ๊ะ ฟังแล้วมันแอบมีความ nostalgia ถึงเพลงเก่าๆเพลง T-pop เก่าๆก็เลยแบบว่ามีการถกกันในทีมก่อนหน้าแล้วว่าแบบ อืมมันเหมือนเพลงอะไรยังไงหน้ามันเหมือนสไตล์ยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมีแบบว่าแอดสามเขา นึกขึ้นมาได้ แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ intro ที่ที่มันอยู่ใน teaser อ่ะมันเหมือนมันเหมือนเพลงนี้เลยนะผมก็เพลงอะไรอ่ะ กดว่าเหมือนเหมือนนะมีความคล้ายเลยครับมีความคล้ายนั่นคือเพลงของ Chilli White Choc เฮ้ยวงดั้งเดิมของเอ่อคุณอิงเรานั่นเองนะครับแล้วก็ชื่อเพลงว่า Special Friend มันอาจจะเป็นเรื่องของสไตล์ที่แบบว่าผมเข้าใจว่า feel ตอนเนี้ยเราเราพยายามจะแบบว่าเฮ้ย T-pop มันประมาณไหนซึ่ง Chilli White Choc ก็เป็น T-pop อีกวงที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะแล้วก็เพลงก็ดีนะเออก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่ามันอาจจะมีความไปคล้ายคลึงกับสไตล์ตรงนั้นซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการลอกเลียนหรืออะไรนะครับก็เป็นการแบบว่าเอามาพูดคุยกันว่านี่มันคือสไตล์ที่แบบว่าอาจจะไปทาง T-pop หรือเปล่าของเพลงเพลงนี้นะของเพลงของ QRRA เพลงนี้นะก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวไงต้องไปฟังกันก่อนนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมต้องรีบฟังละเพราะว่าเดี๋ยวดู เอ็ม วี เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะดู performance ในรายการ T-pop Stage กันต่อเลยเออวันนี้มันพิเศษจริงๆนะ <laughs> เออมากก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดู เอ็ม วี ก่อนแล้วกันอยากดูตั้งนานแล้วดูอยากดูตั้งแต่เย็นแล้วก็เก็บไว้ถึงตอนนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ มา
ถ้าเธอไม่ง้อจะพอแล้วนะ
นี่เปิดด้วยปาเอย่า ก็เป็นเนื้อเพลงตามชื่อเพลงเลยนะ เห็นทุกคนนะครับเห็นทุกคน อืมถ่ายสวย
เธอคงไม่ได้คิดอะไร การที่เธอ friendly กับใคร ตอนที่เขามองเข้ามาตอนที่ยิ้มสายตา ดูสดใสื
อ มโอ้โห
เขาคงเป็นแค่เพื่อนสนิท
สวยมาก
ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดพยายามจะไม่คิดแต่ก็คิดมากไป
เข้าใจเพลง เฮ้ย เฮ้ยทอนนิกกี้เท่มาก
แค่ไม่ไหว ก็หึงหึงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป หึงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครคนที่ไม่ใช่ฉั
เสียงที่ป๊อปใสมากนะ น้องนิว เฮ้ยต้องเรียกพี่ชัญญา
น ถ้าเธอไม่ง้อจะพอแล้วนะ ถ้าเธอไม่แค่ต้องพอ หรือเปล่า เพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ จะได้หยุดคิดมากมายเสียที
อืมชอบท่อนน้องนิวมากเลย
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ ถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ
นะมีโทรศัพท์เก่า
แค่
มี
โกรธ
element ของความเรโทรเข้ามานะ
ที่เธอทำเหมือนว่าจะคงเป็นคนโปรดเธอไม่ควรจะรอฉันเป็นคนบอกเธอไม่ลองเป็นฉันเธอคงไม่รู้หรอก
เฮ้ยเท่เท่
ที่เธอต้องสบตากลายเป็นฉันที่ต้องหลบตา
ท่อนนี้เท่มาก เฮ้ย มีแล้วครับ
พยายามไม่เดินเข้าไปกลายเป็นฉันที่ต้องปวดใจ
เชดเท่มาก
ทำแบบนั้นจริงๆก็ไม่ได้เพียงแต่มันเหมือนว่าเธอไม่แค่สักนิด
สักนี้
ก็ห่วงห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครคงจะไม่ใช่ฉัน
โอ้โห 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 เปียกฝนยังสวยกันมากทุกคนเลยอ่ะ
เธอจะไม่ง้อ
เฮ้ย
จะพอแล้วนะ
ซีนเต้น
เธอจะไม่แค่ต้องพอหรือเปล่า
มีซีนเต้น โอ้ไปย่าสวยขึ้นมากๆ
เพราะคนที่คิดคงมี
สุดยอดมาก
แค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร
พี่ป๊อป โอ้โห ฟอน สวยมากจริงๆทุกคนสวยมากจริง
เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้จะได้อย่าคิดมากมายเสียที
อื ม
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไร
อื้อหือ
ก็ไม่ต้องง้อถ้าเธอไม่ง้อ ก็พอแค่นี้ฉันจะได้เลิกเราเสียทีต่อจากนี้จะได้ไม่ต้องสนใจ
โอ้ยเฮ้ยทุกคนเล่นซีนอารมณ์ดีมากเลยครับ
ถ้าเธอไม่ง้อจะพอแล้วนะ
พอละเป็นเช้าสว่างละ
ถ้าเธอไม่แค่ต้องพอแล้วเปล่าเพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน
พี่ชัญญาสวยมาก
เธอคงจะไม่ รู้สึกอะไร
เฮ้ย
ถ้าเธอไม่ง้อก็พอแค่นี้
เออ ผมชอบโทนที่
จะได้หยุดคิดมากมายเสียที
ที่เป็นแบบแสงสว่างตอนเช้าแทนอะ
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อ
อื้อหืออื้อหือหยดน้ำ
ก็ไม่ต้องง้อ
รีเวิร์สกลับขึ้นไป
ก็ไม่ต้องง้อ
อืม สวยมาก สวยมาก
ถ้าจะไม่ง้อ
ฟอนต์ยังเสียงสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
ก็พอแค่นี้ จะได้หยุดคิดมากมายเสียที
นี่เท่มากสวยมาก
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อ
โอ้ โอ้ อื้อหือ อืม โอเค จบแล้ว โอ้ ขนลุกขนลุก อืม ก่อนอื่นก็พูดถึงที่เราคาดการณ์กันไว้ก่อนว่า เออ ดนตรีที่อยู่ใน teaser เนาะมันทำให้เรา remind ถึง T-pop อ่า ในยุคประมาณอ่าสองพันสิบ อะไรประมาณนี้อ่าซึ่งซึ่งผมว่าก็เป็นไปตามนั้น คืออยากจะพูดคำหนึ่งว่าเพลงนี้ของน้องๆ QRRA ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมาก็คือ เนื้อเพลงไม่สลับซับซ้อนอ่าเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ มีฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความสนใจกัน ฝ่ายที่อยู่นี้ก็รู้สึกแล้วก็ไม่ไหวแล้วเงี้ยเออก็เหมือนยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ง้อก็จะพอแล้วนะ มันก็ตรงๆเลยครับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ ในตัว เอ็ม วี เองก็ไม่ได้ ผมเข้าใจว่านะถ้าผมดูไม่พลาดนะก็ไม่ได้มี story ที่ชัดเจนอะไรมันจะเป็นซีนอารมณ์ของ member ทั้งห้าคนมากกว่านะก็ตรงไปตรงมามากนะครับก็ทำให้เราได้เห็นว่าตอนนี้ กับเพลงนี้นะ ทิศทางของ QRRA ก็คือน่าจะตั้งใจมากๆที่จะเป็น T-pop ครับแบบชัดๆเลย ก็คือจากที่เพลงแรกเปิดตัวมา Miracle เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง K-pop กับเนื้อเพลงแบบ T-pop อย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็จะเน้นเน้นแบบมีภาษาอังกฤษหรือการแรปที่มันชัดเจนแข็งแรงแต่ว่าในเพลงเนี้ย ถ้าถ้าตัดเรื่องของกิมมิคไม่ว่าจะการเอื้อนการขึ้นเสียงการแรปไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าตัดตรงจุดที่เป็นกิมมิคของวง QRRA ไปเนี่ยก็คือเพลงอ่ะเล่าแบบตรงไปตรงมามากๆมัน T-pop มากๆจริงๆอืมเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนอินแล้วก็อาจจะแบบว่ารู้สึกร่วมไปได้แบบมากๆเลยนะครับแต่ก็อย่างที่พูดไปว่ายังไงวงก็ยังไม่ทิ้งกิมมิคเท่ๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการแรปเท่ๆยังมีท่าเต้นเท่ๆเออที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยอยากเห็น performance สดมากๆคือถ้าแบบสดอ่ะผมว่าการร้องอ่ะมันจะไม่นิ่งแบบในใน master ใน เอ็ม วี มันจะต้องมีอารมณ์ร่วมที่มากขึ้นแล้วก็น่าจะทำให้แบบ เฮ้ย เราอาจจะปวดร้าวมากขึ้นก็ได้เออนี่ก็เป็นความรู้สึกของการดู เอ็ม วี นะเออเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเท่าที่ดูรวมๆแล้วผมว่ายังไม่มีอะไรที่ ต้องตีความมากไปกว่านี้เอออาจจะมี element เล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องของเออหยดน้ำฝนอ่าเนี่ยพอดีเลยน้ำฝน <laughs> ช่วงนี้ฝนตกก็ฝนก็เปรียบเสมือนความเศร้าเสียใจนะคล้ายๆน้ำตาอย่างเงี้ยเออเวลาฝนตกคนก็รู้สึกเศร้าได้ง่ายแล้วก็จะมี element ที่เป็นโทรศัพท์เก่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าเล่าเรื่องย้อนยุคอะไรแบบจะเป็นแค่แบบ ให้เห็นถึงถึงอะไรที่จับต้องได้แล้วรู้สึกร่วมได้ครับก็คือสิ่งของเก่าๆอย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ยอืม ก็ที่ชื่นชมก็คือ location สวยมากนะ เออ ก็เลือก location ได้ดีครับ เหมาะกับน้องๆ คือน้องๆจะมาใน look แบบมีความเจ้าหญิงอะมีความ princess อยู่แล้วเงี้ย เออ การเลือกสถานที่มันสวยๆ โรแมนติกเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญกับน้องๆมากๆนะ แล้วก็แน่นอนการกำกับก็ออกมาผมว่ารวมๆนะ เออ ในในสิ่งที่เขาตั้งใจทำอะผมว่ารวมๆคือทำได้ดีเลย เพราะว่าแบบมันหลายซีนจริงที่แบบถ่ายแล้วดึงเสน่ห์ของน้องๆออกมาได้อะมันชัดเจนแววตาสีหน้า คราวนี้อยากจะพูดว่าพี่ป๊อปแบบไม่เกรงละ เออ คราวที่แล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่า เอ็ม วี ไหนแต่ว่าพี่ป๊อปจะมีอาการแบบเกรงๆนิดนึง เออ แต่คราวนี้พี่ป๊อปเนียนเลย เนียนตาเลยแล้วเข้ากันหมดเลยทั้งห้าคนคือ inner มาเต็มแบบ เหมือนเป็นนักแสดงห้าท่าน เออ แบบก็ก็ดีมากถึงจะไม่มีเส้นเรื่องอะไรชัดเจน แต่ก็ถ่ายทอดความรู้สึกเศร้าความรู้สึกงอนความรู้สึกเสียใจออกมาได้ดีมากนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมทางทีม production แล้วก็ผู้กำกับด้วย แน่นอนครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมคุณพิโรจน์เทวกุลนะอ่าก็ยังยังเชื่อมือได้กับการที่มาดูแลกำกับผลงานให้น้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็รวมถึง QRRA ด้วยนะครับ อีกเรื่องก็คือที่อยากจะพูดนะครับ ก็คือเรื่องของเนื้อเพลงนะ ก็บอกเป็นเนื้อเพลงที่แบบว่าสื่อสารตรงตัวแล้วก็ไพเราะด้วยฟังเข้าใจง่ายแล้วก็มีลูกเล่น เออ ก็ต้องให้เครดิตกับทางคุณไฮเปอร์เปอร์เพนนั่นเองนะครับผม อืม ก็น่าจะเป็นการที่ได้เอ่อ connection มาสืบเนื่องจากตอนที่ทำเพลง Kiss Me กันนั่นเองนะครับ ก็เยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะว่านอกจากวงร็อกของตัวเองแล้วเนี่ย คุณไฮเขาก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแต่งเพลงให้กับเพลง T-pop อีกหลากหลายเพลงเลยนะ เออ ก็แบบว่ามาทำเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเยี่ยมมากเลยทำให้แบบว่าได้เพลงที่แบบเข้าท่ามากแล้วก็แบบว่าเนื้อเพลงแบบมีพลังนะ แล้วก็แบบว่าลึกซึ้ง อืม ชื่นชมมาก เยี่ยมน่าจะแค่นี้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะได้ Reaction Performance ครั้งแรกของน้องๆ QRRA ในรายการ T-Pop Stage ด้วยเลยหรือเปล่า อ่า ตอนนี้เพิ่งจะเพิ่งจะสี่ทุ่มหน่อยๆนะครับ เป็นแบบเวลาเริ่มรายการ เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะนั่งรออยู่นั่นแหละ รอจนจังหวะที่น้องๆมานะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูไปพร้อมกันเลย เออ คราวนี้พิเศษเลย อืม <laughs> อ่ะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยนะ ตื่นเต้นนะ ไม่เคยทำอ่ะ แบบอยู่ๆก็มาดูโสด มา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 ไปละ อืม เออชอบแบบที่เขาก่อนเข้าเพลงเขา T-Pop Stage เขาทำสวยมากเลยทุกครั้งเลยนะครับ อืมเนี่ยพี่ชัญญาสวย สวยมากทุกคนเลย อ่ะเปิดด้วยนิกกี้ครับ ผมสวยจังนิกกี้ผมสวยจัง อืมฟอนต์หวานมาก โอ้ยไปย่ากับชัญญาสวยมาก โอ้โห เจ้าหญิงพี่ป๊อป พ็อปเปอร์ ทุกคน inner ดีหมดเลยอะ ยังไม่หลุดออกจาก เอ็ม วี เลยนะ แล้วก็ชุดจะเป็นชุดที่เราเห็นตอน performance ตอน dance นะ อืมมีการ ไปยืน blocking
เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ
โอ้โหโอ้โห
Alright,
ท่ามันแรงอยู่นะเพลงมันดูนิ่มๆท่ามันแรงอยู่นะ
alright เธอคงไม่ได้คิดอะไร การที่เธอ friendly กับใคร ตอนที่เขามองเข้ามาตอนที่ยิงสายตา ดูสดใส
อืม
เขาคงเป็นแค่เพื่อนสนิท ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดพยายามจะไม่คิดแต่ก็คิดมากไป
ชอบที่แบบยืนเรียงกันอะ ชอบผมนิกกี้จัง
แค่ไม่ไหว ก็ห่วง
นิกกี้เสียงหนามาก
ห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่
ห้าคนคือแบบ เต้นพร้อมกันมากๆอะเป๊ะมาก
กับใครใครต่อใครคนที่ไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ เธอจะไม่แค่ต้องพอแล้วป่ะ
อื้อหือ กีการย่อเมื่อกี้ผมว่ายาก
เพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ จะได้หยุดคิดมากมายเสียที
แข็งแรงมากแข็งแรงมากการเต้น
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจเธอไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ
ไม่ง้อไม่ได้แล้ว
โปรด
น่ารักขนาดนี้
ที่เธอทำเป็นว่าทุกคนเป็นคนโปรดเธอไม่ควรจะรอฉันเป็นคน
มุมกล้องดีมากด้วย
โปรดเธอไม่มองว่าฉันที่คงไม่รู้หรอกโอ้
ของ T-Pop นะ ไอ้
มาแบบที่ต้องหลับตาพยายามเดินเข้าไปแบบที่ต้องปวดใจ
เนี่ยเนี่ย
ที่แบบนั้นที่จริงมันไม่ได้
เท่เท่
แต่มันเหมือนว่าเธอแค่สักนิดก็ห่วงห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป
หุยท่าก็เท่ด้วยนะ
ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครคงจะไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะเธอจะไม่แค่ต้องพอแล้วป่ะ เพราะคนที่คิดคงมี แค่ฉันเธอคงจะไม่รู้สึกอะไร
อื้อหือ
เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้เธอได้อย่าคิดมากมายเสียที
เอ้ย
เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ ถ้าจะไม่ง้อ
นี่
ก็พอแค่นี้
โห อื้อหือ
ฉันจะได้เลิกมองเสียทีต่อจากนี้จะได้ไม่ต้องสนใจ เธอจะไม่ง้อเธอพอแล้วนะ
โอ้โห
เธอจะไม่แค่ต้องขอ
สวย
เพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉันเธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อ
อื้อหือ
ก็พอแค่นี้ จะได้คิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไรจะไม่ต้องง้อ ก็ไม่ต้องง้อ ก็ไม่ต้องง้อ อ่า อ่าอ่า อ่า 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 จะไม่ง้อ
อื้อหือ
ก็พอแค่นี้ จะได้คิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจถ้าไม่คิดอะไรจะไม่ต้องง้อ
โอ้โห โอ้โห อือหือซูมหน้าทีละคน พี่สัญญา ตายย่าโอ้โห
และนี่ก็คือวง
เคของเราจะดูกันแค่นี้นะครับก็ เรื่องของการสัมภาษณ์นะหรือว่าไม่แน่ใจอาจจะมีอะไรมากกว่านี้เหมือนกันก็ก็ไว้ถ้าไงใครก็ไปติดตามดูย้อนหลังของ T-Pop Stage ได้นะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงการ performance หน่อยละกันก็คือว่าเอออย่างที่ผมพูดคือคือ QRRA ค่อนข้างจะเป็น แข็งแรงอ่ะทุกคนห้าคนตอนนี้เต้นเต้นแข็งแรงมากแม้จะเป็นเพลงช้าแต่ก็ยังแบบว่าทำออกมาได้แบบว่าชัดเจนท่วงท่าชัดเจนแบบ attack ให้ให้ความรู้สึกให้คนได้สัมผัสได้ทันทีเลยนะแต่เสียดายว่าของ T-Pop Stage เนี่ยคือผมเข้าใจว่าเขาใช้วิธี เอ่อเปิดเปิดเสียง อาจจะ lip sync ไม่แน่ใจว่ามันมีร้องสดแบบผสานไปด้วยไหมแต่ว่าหลักๆผมเดาว่าน่าจะเป็น lip sync แล้วก็รวมถึงว่าเขาถ่าย ไม่แน่ใจอ่ะ ผมว่าอย่างน้อยสองรอบนะการ performance นะเพื่อจะมาตัดต่อให้เกิดมุมกล้องที่ดีที่สุดกับผู้ชมเออเพราะงั้นก็ อ่าเราจะได้เห็นภาพแบบว่าแบบความแบบว้าวเต็มๆเลยแต่ว่ามันอาจจะแบบมีบางจุดที่ยังไม่ต่อเนื่องเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้ performance ของน้องๆมัน drop ลงไปนะครับมันก็คือมันชัดเจนแน่ๆอยู่แล้วดีด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบว่าทำให้เราได้เห็นหลากหลายมุมที่มันไม่ได้เห็นใน เอ็ม วี ไงเออการเต้นท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อยากจะพูดถึงเอ่อชุดนะครับชุดคราวนี้ผมชอบนะไม่รู้ไม่รู้ว่าใครรู้สึกยังไงส่วนตัวผมว่าผมชอบสไตล์สไตล์มัน ออกแบบมีความยิปซี คล้ายๆไม่รู้นะส่วนตัวนะคล้ายๆอินเดียนแดงสาวอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีเป็นผ้าหนังดิบๆแล้วก็ร้อยนั่นร้อยนี่อะไรอย่างเงี้ยเออผมชอบผมชอบมันมีความแบบชนเผ่าเล็กๆเออรู้สึกรู้สึกโอเคไม่รู้หรอกว่ามันจะไปลิงก์กับตัวเพลงหรืออะไรยังไงแต่ผมชอบดีไซน์นะเออก็โอเคก็รู้สึกว่าอยากจะบอกกับน้องๆรวมถึงแฟนคลับน้องๆนะครับชาว PEONY ว่าแบบว่าเพลงนี้ดีมากๆเลยนะน่าจะทำให้หลายๆคนในแบบว่าโซเชียลและคนฟังเพลงไทยนะน่าจะแบบว่าชื่นชอบได้ไม่ยากแล้วก็ happy ไปกับเพลงเพลงนี้ครับผมเพราะว่าเพลงก็ดี เอ็ม วี ก็สวยน้องเก่งมากรวมถึงว่าเราได้ดู performance ไปแล้วเนี่ยเยี่ยมมากนะครับเออก็ตบมือครับเออ cheer up น้องๆตลอดนะครับผมยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมอยากจะเห็นว่า QRRA ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะให้แบบเห็นศักยภาพเลยว่าแบบว่าเนี่ยแบบไม่ธรรมดาแล้วนะอืมโอเคครับผมทั้งหมดก็น่าจะแค่นี้ละก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับผมยังไงก็สัญญาว่าจะติดตามน้องๆ QRRA นะครับแล้วก็คอย reaction หรือรวมถึงอาจจะมีการพูดคุยหรืออะไรอ่ะต่อไปเรื่อยๆนะเออว่า สัญญาน้องๆไปแล้วว่าไงก็ cheer up ตลอดแน่นอนนะโอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็พูดคุยกันได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแอดหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปละวันนี้อยู่แอบ reaction คนเดียวมันเหงานะไม่พูดเยอะละเอาแค่นี้ดีกันไงขอบคุณมากครับไปละครับสวัสดีครับ PEONY QRRA สุดยอด ไม่ง้อจะพอแล้ว ง้อสิทำไมจะไม่ง้อแฮ่